สิบ ข่าวเด็ด Manager อังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พบกับดิฉันสวิชยาชมพูพัฒน์กับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิง จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยค่ะ กับรายการ สิบ ข่าวเด็ด Manager ค่ะ
ครับผม
วันนี้ดูกันอยู่สองคน
อ่าฮะคุณกิตินันท์พอดีมีภารกิจพิเศษครับพรุ่งนี้เขาต้องบินไป
อ๋อ ค่ะ เตรียมบินไปเวียดนามอืมอืมอืมค่ะ
ภารกิจอ่าเวียดนามใช่ครับก็จะมีแต่เราสองคนอยู่กันอีกหลายวันพอสมควรให้ท่านผู้ชมได้เบื่อหน้ากันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ <laughs> แล้ววันนี้เราก็มีข่าวสารสาระมาฝากท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยเนาะ
ครับผมเริ่มกันที่
ไปกันที่ข่าวแรก
อันดับที่สิบครับเป็นเรื่องราวจากสหรัฐอเมริกาครับเมื่อธารลาวานะครับจากภูเขาไฟคิลูเอียครับบนเกาะบิ๊กไอซ์แลนด์ครับของรัฐฮาวายเนี่ยไหลลามถึงบ้านเรือนประชาชนแล้วครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืมอืม
หลังจากค่อยๆคลืบคลานมาอย่างช้าๆสู่หมู่บ้านปาหัวมาหลายสัปดาห์แล้วครับวันนี้เพิ่งถึงบ้าน
อืมอืมเพราะตอนนั้นเข้ามาในเขตป่าใช่ไหมคะ
ใช่ที่เคยเล่ากันใช่ครับ
อ๋อ ตอนนี้เข้ามาถึงหมู่บ้านแล้วโอ้
ใช่
ค่ะ
ก็มีนักสำรวจอะไรก็ไปไปเจาะเจาะดูนะครับข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด
อ้ออ้ออ้อ ค่ะ
หกพัน คนครับมาต่อกันที่ข่าวอันดับที่เก้าครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องราวกีฬาบ้างเมื่อ
ฟุตบอล
นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับคุณวรวีมักกุดีเนี่ย
ค่ะ อืมอืมอืม อืม
ทำท่าเหมือนจะงานเข้าซะแล้วครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าศาลอาญานะครับรับคำฟ้องที่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับร้องเรียนถึงกรณีที่คุณวรวีเนี่ยและก็ประธานไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ
อืม
แก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับของสมาคมก่อนยื่นจดทะเบียนในการเลือกตั้งนายกสมาคมเมื่องวดที่ผ่านมาครับ
อืม ค่ะ
พร้อมเรียกที่จะนัดสืบพยานนะครับวันที่ ยี่สิบหก มกราคมในปีหน้าด้วยครับ
อืมค่ะ
ข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน คนครับ
ค่ะ อันดับแปดค่ะ ไปกันที่จังหวัดแพร่ค่ะไปดูแหล่งมั่วสุมขนาดใหญ่ของวัยรุ่น
มีอะไรครับ อ๋อเหรอ
ให้ทายว่าที่ไหน
ผมว่าอาจจะเป็นชานเมืองไหม
ไม่ใช่ค่ะ ที่ที่เขาว่ากันก็คือรอบแนวกำแพงโบราณค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะทั้งมีการเสพยา
อืม
มีการมั่วเซ็กตั้งแต่พลบค่ำยันกลางดึกกันเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห
จนผู้คนเนี่ยไม่กล้าเดินผ่าน
เพราะกลัวนะ
แถมขวดยาแก้ไอและถุงยางอนามัยไว้ด้วย
อ๋อก็คือทิ้งเกลื่อนกลาดไว้เลย
ทิ้งเอาไว้เกลื่อนกลาดไม่ได้เก็บกันเลยอะค่ะ
มียาหลายชนิดมาก
ใช่ค่ะ
ครับผม
ข่าวนี้มีคนอ่านทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่ะ ไปต่อกันที่อันดับเจ็ดค่ะ ทีนี้คือไปดูเรื่องสวยๆงามๆกันบ้างค่ะ
โอ้โหเหมาะกับผมเลย
<laughs> ไปดูการประกวด มิสเวียดนามปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รอบภาคใต้ค่ะ
อ่าฮะ
ที่คัดเลือกสาว ที่คัดเลือก ยี่สิบ สาวสวยเป็นตัวแทนของภูมิภาคไปประกวดรอบสุดท้ายในเดือนหน้าที่จะจัดขึ้นในปีละสองครั้ง
อ๋อคือการประกวดแบบนี้เขาจัดปีละสองครั้งไม่เหมือนนางงามนางงามบ้านเราจัดทุกปีอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่เหมือนไม่เหมือน ใช่ค่ะ โดยจะคัดเฉพาะสาวที่เกิดในแผ่นดินแม่เท่านั้น
ก็คือเป็นเป็นชาวยวนนะเกิดในแผ่นดินเวียดนามเนี่ยนะ
เออเป็นชาวยวนโดยเฉพาะ ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือต้องไม่ทำศัลยกรรมด้วย
เฮ้ยจะรู้ได้ยังไง
เจ๋งนะไม่รู้สิ
<laughs>
<laughs> ค่ะ ข่าวนี้มีคนอ่านทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนค่ะ
อันดับที่หกครับเป็นเหตุอาชญากรรมเมื่อเกิดเหตุครับโจรรูปร่างท้วมๆหน่อยครับ
อืม
สวมไอ้โม่งครับเจาะกำแพงโรงแรมสวิสโฮเทลเลอคองคอร์ดครับย่านรัชดาเนี่ยตะลุยลักทรัพย์หกบริษัทรวดเลยครับ
ค่ะ ฮะ
เออใช่แบบเจาะกำแพงแล้วก็ไปลักทรัพย์ในบริษัทเนี่ย
หกบริษัทเลยเหรอ โอ้ โอ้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 
เออ ตำรวจนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นคนในเพราะว่ารู้ว่าจุดตรงไหนเนี่ยไว้ทรัพย์สินเอาไว้บ้าง
โอ้ ค่ะ อืมเหมือนรู้ทุกจุดเลยเนาะเอ่อเออเออ
ใช มันทะลุแบบโอ้โห
ค่ะค่ะ
ซอกซอนมากเลย
โอเค
ข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนครับ
ค่ะ อันดับห้าค่ะ เป็นกรณีของดาราสาวโดนัทมนัสนันค่ะพี่เธอออกมายอมรับว่าเคยถามแฟนเก่าอนันดาหลังตกเป็นข่าวกิ๊กม่ายสาวเจนนี่ค่ะเพราะอยากรู้
ทำไมครับ ก็คือเคยถามอนันดาเพราะอยากรู้เหรอ
ใช่ค่ะ ขอเผือกด้วยนิดนึง
อ๋อ
<laughs> แต่ไม่ได้หึงนะนางบอกอ๋อส่วนหัวใจตอนนี้เนี่ยก็มีหนุ่มคนใหม่เข้ามาจีบแล้ว
อ่า อ่า อ่า
อ๋อข่าวนี้มีคนอ่านทั้งหมด
ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนค่ะ
อันดับที่สี่ครับเป็นข่าวคราวเกี่ยวกับการสูญเสีย บุคคลชั้นสูงครับของสังคมนะ
ค่ะ
ก็มีอย่างเช่นหม่อมราชวงศ์เกียรติคุณกิติยากรครับบิดาของหม่อมหลวงรุ่งคุณ
อืม ค่ะ
ซึ่งหม่อมราชวงศ์เกียรติคุณเนี่ยเสียชีวิตในวัยเจ็ดสิบเก้าปี
อืม ค่ะ
แล้วก็คุณหญิงบูลวิภาโสนกุลครับภรรยาของหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลครับที่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวในวัยหกสิบสองปีครับ
อืม ค่ะ
ข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน คนครับ
ค่ะ อันดับสามค่ะ แก๊งหลอกลวงออนไลน์ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ
เหรอฮะ
อ๋อ ล่าสุดค่ะ ปลอมเป็น เฟซบุ๊ก ของโน้ตอุดมแต้พานิชค่ะพี่
อ๋อเหรอ
หลอกให้คนบริจาคเข้าบัญชีตัวเอง
อืม
เจ้าตัวรู้ข่าวก็สั่งทีมงานจี้ให้ลบก็ไม่ยอม
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ เลยใช้ไม้แข็งแจ้งจับจนรู้เป็นฝีมือของสองแม่ลูก
อ๋อก็
เป็นสองแม่ลูกจอมปลอม Facebook
ก็ ก็ต้องอย่างนี้อะครับคือ
เออเออ
คือคือมาหลอกลวงกันนะก็ต้องใช้มาตรการทางกฎหมายจัดการเอา
ยุคนี้ต้องระวังนะคะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ข่าวนี้มีคนอ่านทั้งหมด สามหมื่นสามพัน คนค่ะ
อันดับที่สองครับไปที่ชลบุรีครับน่าจะเป็นข่าวใหญ่พอสมควรเมื่อตำรวจนะครับไปรวบตัวครับผู้กำกับภาพยนตร์ที่ชื่อว่าเสียนสยองครับ
อื
อ่าพร้อมด้วยดาวร้ายคนนี้น่าจะรู้จักนะครับวิทิตแลต
มอืมอืมอืม เฮ้ยคนนี้ ค่ะ ค่ะ
อ่าในข้อหาอนาจารครับ
ค่ะ
หลังหลอกห้านักศึกษาสาวไปเทสหน้ากล้องในโรงแรมแถวบางแสนครับก่อนจะรุกลวนลามพวกเธอนะครับซึ่งพวกเธอก็เลยโทรเรียกเพื่อนให้มาช่วยครับก็เลย
อืม ค่ะ
รอดจากการถูกลวนลามไป
เดชะบุญค่ะ
ครับผมข่าวนี้ก็มีคนอ่านทั้งหมด สามหมื่นหกพัน คนครับ
ไปดูกันที่แวดวงสังคมไฮโซกันบ้างค่ะ
อ่ะฮะ
ไปดูงานมั่นของลูกสาวคนเล็กของเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะพี่ คุณบีทิพาพรกับเจ้าของลิขสิทธิ์การ์ตูนเชลดอน
โอ้โห
คุณแตนชวันวัฒน์อริยวรารมณ์ค่ะ
นี่มันงาน
ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ
อภิมหาเศรษฐีมากเลยฮะเออ
ซึ่งงานนี้เนี่ยมีบุคคลสำคัญในทุกแวดวงเข้ามาร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ
นักการเมืองก็มานะเออแล้วก็พวกนักธุรกิจดังๆอะนะผมเห็นอยู่
ใช่ค่ะดาราคนดังเต็มไปหมด ใช่ค่ะ ส่วนพิธีมงคลสมรสค่ะ จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
โอ้นี่ขนาดงานมั่นยังขนาดนี้เลยนะแล้วถ้าสมรสนี่
นะ งานแต่งจะขนาดไหนนะคะ
โอ้โห
เออต้องรอติดตาม
สุดๆน่าครับ
ค่ะ ข่าวนี้มีคนอ่านทั้งหมด ห้าหมื่น คนค่ะ
มาถึงช่วงข่าวไม่เด็ดแต่โดนครับวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษครับเป็นผู้สื่อข่าวจากกองบรรณาธิการข่าวสตรีคุณสวิชยาชมพูพัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณนินิว
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะคุณม่อน
ครับผม
สวยมาเชียววันนี้
โอ้โหวันนี้เนี่ยรายการเรา
ขอบพระคุณมาก
ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย
ดูสดใสขึ้นมาเลยนะคะ
ผมนี่ดูมีความสุขมากนะฮะมีคนสวยมาอยู่ข้าง
นั่นไง เราดูอิจฉามากเลยอ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ๆทำไมฮะ
<laughs> ไม่ไม่อิจฉาไม่อิจฉา
อ๋อ อ่ามากันที่เรื่อง
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ข่าวดีกว่าวันนี้มีอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมครับ
อืม
อ่าเป็นเรื่องของน้องมิ้นนะคะ
น้องมิ้
ค่ะ
มณฑล
นคือ
อืมอืม
น้องพลกสารติกุลอ่าเธอเป็นอ่าผู้หญิงตัวเล็กๆ
อ่า
จริงๆก็ไม่เล็กไม่เล็กหรอกแต่แบบหมู่บ้านรูปร่าง
อะไรไม่เล็กครับ
รูปร่างเล็กเนาะ
แบบว่า
อ๋อ
รูปร่าง
รูปร่างเล็ก
รูปร่างบอบบาง
บอบบาง
เออ
อ่
อ่าแล้ว
บอบบาง
แล้วนางเนี่ยเที่ยวคนเดียวรอบโลก
า เฮ้ย
อืม
ตั้งแต่อายุยี่สิบสาม
จริงดิ อ๋อเหรอ
โอ้
อ่า
ฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตอนนี้อายุยี่สิบหกเที่ยวไปแล้วห้าสิบกว่าประเทศ
เฮ้ยเยอะมาก
อ๋อ สามสี่ห้าหกประมาณสามสี่ปี
เออแล้วเที่ยวคนเดียวด้วยนะเป็นผู้หญิง
ค่ะ
เออ
อ๋อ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 
อืมอืมเราก็เลยเออสนใจ
สนใจครับ
อ่านางก็บอกว่าเออคือก็ไปศึกษาต่อที่ประเทศสเปน
อ๋
ค่ะ
ค่ะเออ
อ
อืม
ศึกษาเกี่ยวกับวรรณคดีสเปนก็คือก็จะพูดภาษาสเปนได้
อือหือ และที่แรกที่ไปอะครับ
ที่แรกที่ไปของมิ้นท์นี่เขาบอกว่าเออไปที่หมู่เกาะอาซอเรส
อ
อ๋อฮะอื
มอืมอืม
อืมเขาบอกว่าเออเป็นอ่าประเทศที่สวยมากแต่
ม
ค่ะ
ว่าเอ่อน้องมิ้นบอกว่าเออจริงๆแล้วไม่ควรไม่ควรที่จะไปเลยเพราะว่าค่าใช้จ่ายแพงมากเนื่องจากเป็นเกาะแล้วจะมีหลายเกาะ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อมีเกาะย่อยอีก
แล้วระหว่างเกาะที่
เกาะย่อย
อืม
จะไปงั้นก็คือต้องใช้เครื่องบิน
อ่าอ่าอ่า
โอ้โห
โห
เออก็คือ
ไม่มีเรือไม่มีอะไร
มีแต่แบบเออต้องต้องอาศัยเงินเยอะมากแต่น้องมิ้นนี่เน้นเที่ยวแบบประหยัด
อืม
อ่าฮะ
อ๋อค่ะค่ะเออเออเออ
อืมเน้นเที่ยวแบบประหยัดด้วยความที่ตอนนั้นก็ยังเรียนอยู่
อ
อืมอืมค่ะ
เออืใช่ใช่ก็เลยน้องมินก็เลยบอกว่าเออเป็นประเทศแรกที่แบบต้องใช้คือก่อนอื่นต้องศึกษาข้อมูลดีๆนิดนึงว่าการเดินทางจะไปในแต่ละประเทศย่อยๆนั้นน่ะในในระหว่างจังหวัดจังหวัดนั้นน่ะมันจะต้อง
ม อืม
อืม
เสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
อืมอืมอืม
อืม
โฮสเทลก็ไม่มีต้องไปต้องพักโรงแรมเท่านั้น
อื
โห
เออดังนั้นค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้น
ม ใช่
อ่าเขาก็อยู่ประมาณสามอาทิตย์ก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะพอสมควร
สามอาทิตย์เหรอฮะ
สามอาทิตย์
สามอาทิตย์ถือว่านานนะ
โอ้โห
น้องมินบอกว่าเวลาเวลาจะไปเที่ยวแต่ละประเทศจะเนจะสามอาทิตย์ตลอด
เออเออเออ
อ๋อจำเน้นเจาะ
อ๋อ
เน้นเจาะลึก
ลึก
เน้นเจาะ
เออ
ค่ะ
เพราะว่านางบอกว่าจะเที่ยวแบบอ่าเดินทางช้าๆไม่รวดเร็ว
อื
อืมอืมเก็บราย
อืม
ม
ละเอียด
เก็บรายละเอียด
ชิลๆไปเรื่อยๆ
เก็บภาพ
ชิลๆไป
เออ
อืมอืมอื
เรื่อย อ่าฮะเขาก็บอกว่าเออก็เป็นประเทศที่ครั้งแรกที่ไป
อืม
หลังจากนั้นก็จะเที่ยวในประเทศอเมริกาใต้
อืมในโซนอเมริกาใต้ไล่ๆมา
เออ ในโซนอเมริกาใต้เพราะมันอยู่แถวสเปนเหมือนกัน
ค่ะ
อ่า
แล้วเขาก็พูดภาษาสเปนได้เขาก็บอ
อืม
อ่าสบายเลย
กว่าเออ ใช่ใช่เพราะนางบอกว่าไม่ชอบไม่ชอบประเทศที่เออเช่นยุโรปหรือประเทศที่สะดวกสบาย
คือประเทศที่เจริญแล้วไม่อยาก
อืม
ไม่
ไป
ชอบประเทศที่ลำบาก
ชอบไม่
เออ
ลำบาก adventure หน่อยใช่ไหมเออเออ
ชอบชอบไปเที่ยวใช่เพราะว่าน้องมินชอบเดินป่า
แต่เขาพูดภาษาสเปนได้ก็สบายเลยเพราะแถว
อ๋อ
ใช่
นั้นเป็นอาณานิคมของสเปนเยอะ
อืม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 
อ่าฮะ
ใช่ใช่เขาก็เออไปไปเที่ยวหลังจากนั้นก็ไปเที่ยวอเมริกาใต้แล้วก็แอฟริกา
อืม แอฟริกาด้วย
เน้นไปแบบโหดโหดโบลิเวีย
อ
เออืเออเออ
โบลิเวียอะไร
ม
เออ
อย่างนี้โบลิเวียก็ไปเจอ
อ่า
ด้วยความที่ประเทศเขามันสูงเขาก็จะมีโรค
อืม
altitude sickness เออก็คือมันมัน
คือ
attitude
เจอเจอกับความสูงแล้วแบบปวดหัว
อ๋
เป็นอาการปวดหัวรับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ
รับกับสภาพอากาศ
อ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืมสภาพ
เออ
ไม่ได้ใช่ก็
อากาศอืม
อ่าฮะ
เขาบอกว่าเออสิ่งสิ่งสิ่งหนึ่งเลยอะที่นักท่องเที่ยวไม่ควรที่จะเผชิญก็คือการเป็นเนี่ยโรคเนี้ย
อื
หรือแม้แต่การเจ็บป่วยเพราะมันจะทำให้การท่องเที่ยวหมดสนุกตอนแรกเราก็เป็นเป็นผู้หญิงเราก็งงว่าอ้าวเที่ยวอยู่อยู่โฮสเทลอยู่กันอ่ะเตียงเตียงเยอะใช่ไหม
ม อ่า อืมอืม
ใช่ใช่
สิบสิบเตียงยี่สิบเตียงทำไมไม่กลัวหรอเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยเขาบอกโรงแรมน่ากลัวกว่าอีก
อ๋อ
อื
อยู่โฮสเทลนั่น
ม
หรอ
น่ะเขาบอกว่าถ้าเป็นอะไรเรียกร้องอะไรโดนข่มขืนไม่ได้ก็จะมีก็จะมี
คนเดียว
เพราะมันมีคนเยอะไงคน
คนเยอะแยะ
อ๋อ
นอนกันเยอะแยะอืมครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อแต่ถ้าโรงแรมมันแบบว่าเป็นส่วนตัวเนาะ
ใช่ใครจะเข้ามา
ถูก
ใครจะเข้ามาตึกตักตักอะไร
ก็ได้ ใช่
ถูกถูกอืม
อ่าฮะ อ่าโอเคคราวนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าจะมาเล่าให้ให้ท่านผู้ชมฟัง
ค่ะ ค่ะเป็นโรคเป็นตอนนี้เป็นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาวะเท้าแบน
เท้าแบน
เท้าแบนเหรอ
อ่า
เป็นโรคเหรอคะ
เป็นอ่ามันเป็นภาวะเท้าแบน ที่ตอนนี้คนทั่วไปไม่ทราบว่าเราเป็น เรา
อืมอืม
อ่า
จะสังเกตได้จากเอ๊ะบางครั้งทำไมเราใส่รองเท้าเดินนานๆทำไมเมื่อยอ่ะเมื่อยเมื่อยลามมายันหลัง
อืม เท้าแบนนะ เออเออเออ
เออ
อ่า
เออเออ
เออเออใช่ใช่
เพราะภาวะเท้าแบนสรีระของเท้าโดยปกติเนี่ยจะมีอุ้งเท้าถูก
ทำไมอ่ะ
อืม
ไหมคะ
อืมอืมอืมอุ้งเท้าตรง
ใช่ใช่อ่า
ใช่เมื่อเมื่อสมัยก่อนย้อนไปในอดีตเนี่ยอ่า
นี้เนาะ
ก็จะมีพื้นพื้นหญ้าหรือมือแม้แต่พื้นทรายยังไม่มีพื้นปูน
อืม
อืมอืมอืม
คอนกรีตเท่าไหร่
อื
มันก็จะ
ม
สอดรับกับอุ้งเท้าของมนุษย์เราอ่ะหลังจากนั้น
อ๋อ
อืม
ปัจจุบันนี้เป็นพื้นปูนเป็นพื้น
เป็นพื้นเรียบเรียบอ่
อืมอืม
เรียบ
า
อืมอืม
ๆอุ้งเท้าที่เคยมีเดินเดินไป
อ่า
มันก็จะบิดเข้ามา
อ๋อเหรอ
จนมันแบนไปในที่สุด
อ๋
อ๋อเห
จึงเกิดใช่
อ
รอ
ใช่สังเกตดูว่าเราแบนขนาดไหนก็คือถอดรองเท้าวาง
แบนไหมอ่ะ
อ๋อ
ปุ๊บแล้วก็เอามือสอดเข้าไปในมันจะมีช่องเว้าๆอยู่
อ่
ใช่ใช่เอ
อ่าถ้าสอดได้
า
อเออ
เยอะถ้าสอดได้เยอะคือ มีอุ้งเท้าปกติแต่ถ้า
อ่า
อืมอืมอืม
สอดได้น้อยปุ๊บคือเท้าแบนถ้าสอดได้
เอออย่างนี้ผม
อืม
ไม่ครึ่งครึ่งข้อนะคะ
ผมมีผมมีโอกาสนะเนี่ยเท้าอ่ะเออใช่
เรามีเรามีเรารู้สึกว่าเรายังมีอุ้งอยู่
ยังมีอุ้งอยู่
อ่าฮะ ผมไม่ผมผมเหมือนจะเป็นเท้าแบนอยู่เหมือนกันแล้วอย่างนี้จะมีปัญหาไงก็คือปวดหลัง
ใช่ มันจะมีปัญหาเนื่องจากการปวดหลังเพราะว่าเส้นเอ็นบริเวณนี้ เมื่อมัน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 จะได้รับแรงกระแทกมากเพราะว่าไม่มีอุ้งเท้าที่จะรองรับ
อืม
อืมอืม
อืม
เออดังนั้นคุณหมอเขาก็บอกว่าอ่า สิ่งที่จะช่วยให้คนเท้าแบนเนี่ยซึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ที่ที่พบนะคะ
โอ้เยอะนะ
ใช่เยอะเยอะมากโดยโดยที่บางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
อืมอืม ไม่รู้ตัวไงคะว่าฉันเป็น
เออบาง
โรคเท้า
อืม
คนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราอุ้งมีเท้าลักษณะแบบไหน
แบน เออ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 
อืม
อืมเขาก็บอกว่าเอาแผ่นช่วยเสริมได้
อ๋อ ใส่แผ่นเสริมอืม
ซื้อซื้อแผ่นเสริมมาใส่ช่วยให้อุ้งเท้ามีอุ้งเท้ามากขึ้นดังนั้นการเดินมันก็อ่ะถ้าใส่ไปนานๆมันจะทำให้เรามีอุ้งเท้าไปในตัวได้
ครับ อือฮึ อืม อื
อาจจะเพิ่มขึ้น
นะ
ม
มานะคะอ๋อ
ใช่ถูกค่ะ
ครับผม
ใส่ใจมานิดนึงนะคะ
อ่าฮะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอบคุณคุณสวิชยานะครับ
ถูกค่ะถูกค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่มาร่วมรายการสิบข่าวเด็ดกับเรานะครับ
นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้คือสิบข่าวเด็ดประจำวันที่ท่านผู้ชมสามารถหาอ่านได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ สำหรับวันนี้เราทั้งสามคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ
อย่าลืมนะครับ คลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน เอ เอส ที วี ผู้จัดการออนไลน์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ